สวัสดีค่ะ นี่เป็นผล test ของคุณอภิชาตินะคะ ลูกค้าใน Lazada นะคะ เป็นคอมประกอบนะคะ ปกติลูกค้าจะสั่ง เอ แปด ห้าหกศูนย์ ศูนย์ เค มานะคะ แต่ทีเนี้ยเราอะค่ะ อัปเดตเป็น เอ แปด หกหกศูนย์ศูนย์ เค ให้ลูกค้านะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ เปิดติดเข้าหน้า Windows ได้นะคะ พัดลมทั้งสองอันหมุนนะคะ ไฟติดครบนะคะ ไฟติดครบนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาดูที่ ซี พี ยู Z นะคะ ซี พี ยู Z ก็จะเห็นเป็น เอ แปด หกศูนย์ศูนย์ เค นะคะ เมมบอร์ดก็จะเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ ห้าห้า เอ็ม อี สามสาม นะคะ ตัวนี้ Memory ก็จะเห็นเป็น ดี ดี อาร์ สาม แปด กิกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นการ์ดจอ on board นะคะ เป็น เอช ดี แปดห้าเจ็ดศูนย์ ดี นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ เข้าหน้า Windows ได้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ทางเราร้านเราลง Windows สิบ Pro ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ